มีดราม่าว่าเราโดนแฉเรื่องติดสัญญา
สัญญา
อืม
สัญญามันเป็นโมฆะไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราได้มีการเคลียร์ตัวเองหลังจากที่ก่อนที่เราจะมาประกวดเพราะว่า
อีกฟังมองกล้องเลย
จริงๆอ่ะเรามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปัญหาก่อนที่จะมาประกวดในปีนี้ก็คือปีตอนที่เราลงมิสแกรนด์สุพรรณบุรี ซึ่งเราคิดว่ามันจบไปแล้วแต่ว่ามันไม่จบ เราก็เลยตัดสินใจที่จะถอนตัวไปตั้งแต่ตอนประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีเมื่อปี2 ปีที่แล้วประมาณนี้ค่ะตัดสินใจไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องของสัญญาให้มันจบอะไรเงี้ยค่ะ โดยที่เราใช้ทนาย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่คุยกับทนายก็คือเราเป็นผู้ที่ไม่มีสัญญาแล้ว เพราะว่าเราได้ยื่นเรื่องไปแล้ว สัญญามีระยะเวลาก็คือ 30 วัน แต่ตอนนี้คือผ่านมา 6 เดือนเราไม่ได้รับการตอบกลับอะไรนั่นแปลว่ามันโมฆะไปแล้วค่ะ
สัญญาที่ว่ามันคือสัญญาอะไรยังไงชี้แจง
อืม เออ
เป็นสัญญา
ให้ฟังหน่อย
10 ปีค่ะ สัญญาค่ายเพลง ซึ่งเราเซ็นนะตอนนั้นคือเราอายุประมาณ 17 ย่าง 18 ก็จริง
อืม
ๆ เรื่องราวมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอะนะคะ ในส่วนของบุญคุณที่เขาออกมาพูดเนี่ยมันก็มีเราเลยไม่อยากที่จะ พูดถึงในเรื่องที่มันไม่ดี เอาเป็นว่าในส่วนของผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอทางเขาออกมาชี้แจงออกมาว่าออกมาพูดแล้วกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าทางเราก็คือเราพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมาย เพราะว่าเราก็มั่นใจในส่วนของเราว่าเราเคลียร์ไปแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ตอบกลับอะไรกลับมา
เรา
แต่ในที่เขาโพสต์ล่าสุดอะอิงฟ้าคือเขาอธิบายเป็นขั้นตอนเลยว่าคือก่อนหน้าเนี้ยอิงฟ้าเองไปประกวด The Voice ก็ไม่ได้มีการแจ้งเขารวมไปถึงการประกวดมิสแกรนด์คือแสดงว่าเหมือนในข้อสัญญามันมีการตกลงกันไว้ไหมว่าถ้าเกิดคุณอยู่ค่ายฉันเนี่ยสัญญากับฉันคุณไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลย
คือจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนอย่างที่บอกว่า โอเค เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้เนาะมันจะ
อ่ะ
อ่า
ได้แบบมันจะได้เข้าใจกัน คือจริงๆสัญญาเนี่ยหนูเซ็นตอนที่อายุ 17-18 ตอนนั้นคือด้วยความที่คุณพ่อเราอ่ะป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อืม
ซึ่งความฝันของเขาก็คือเขาอยากให้หนูเป็นศิลปิน
อืม
ก็ประจวบเหมาะว่ามีคนแนะนำเราว่าเรามาอยู่ค่ายเพลงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขามีบ้านให้เราอยู่ พ่อแม่มาอยู่ได้แล้วก็มีเงินเดือนให้เรา ซึ่งณตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเราก็รีบตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญา พอเซ็นไปปุ๊บเนี่ยหลาย ๆ อย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ แล้วก็พอเซ็นปุ๊บคุณพ่อฟ้าก็เสียทันที
อืม
พอเสียปุ๊บเราก็ย้ายไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย เรื่องการดูแลก็คือในส่วนที่การส่งเรียนหนังสืออะไรเงี้ยก็มีอยู่จริง อันนี้เรายอมรับว่า
อืม
แต่ว่าใน part ของสัญญาที่เป็นในเรื่องของศิลปินเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วเรารู้สึกว่าอยู่ในจุดที่มันก็มีความลำบากอยู่ในเรื่องของการเงิน
อืม
แล้วก็การเป็นอยู่ ไม่ได้ดีอย่างที่เขาพูดนะคะ
อืม
แล้วก็หลังๆมาคือเราเริ่มที่จะต้องทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ กับเขา
อืม
ซึ่งก็บอกตรงๆว่าเงินเดือนมันไม่พอที่จะ
อืม
โอเคพอแหละสำหรับเราถ้าเราอยู่คนเดียวแต่ว่าเรายังมีแม่ ที่ยังต้องดูแล
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมา พอเดินออกมาเนี่ย ก้าวแรกที่เรา ลำบากมากๆเลยเนี่ยเราไม่ได้รับการดูแลหรือช่วยเหลือหรือติดต่ออะไรกลับมาเลย หรือการสอบถามเราว่าเราเป็นอยู่อย่างไรบ้าง แต่ว่าวันหนึ่งที่เราคิดว่าโอเคเขาไม่อะไรแล้ว
มีชื่อเสียง
แล้วเราก็ไปประกวด The Voice ใช่ไหมคะ วันนั้นคือเขาถึงแสดงตัวออกมาว่าเขาไม่โอเคนะ ณ ตอนนั้นก็คือเราก็ตัดสินใจที่จะจบการประกวด The Voice ไป ว่าเราโอเคเรายอมเขาก็ได้ เราก็คงจะผิดจริงๆในตอนนั้นเราก็ขอโทษเขาแล้วก็จบไปแล้ว ก็มีการเคลียร์ว่าโอเคแล้วเราจะใช้ชื่อเป็นอิงฟ้าแสงระวีในคลิป YouTube The Voice Thailand จริงๆต้องเป็นอิงฟ้าวราหะ
อา
เราก็ยอมที่จะเปลี่ยนเป็นอิงฟ้า อันนั้นไปนะคะ
อืม
แต่ทีนี้ก็คือ เราได้มีการคุยกัน แล้วเขาก็แจ้งว่า เราจะไปทำอะไรก็ได้ แต่ยกเว้นอย่าร้องเพลง
อืม
ใช่ซึ่งเราก็เลยตัดสินใจประกวดนางงาม
อาๆ
พอผ่านเวลาผ่านไปประมาณปีกว่าๆเราก็เลยตัดสินใจลงประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี ก็เขาก็ติดต่อทางกองไปว่าเขาไม่อนุญาตให้เราประกวดนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เลยสละสิทธิ์ไป แล้วก็เราคิดว่าเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้เพราะสัญญามันนานมากๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจปรึกษาทนาย ก่อนที่เราจะมาประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพในปีนี้ จนเราอายุ 27 แล้ว จริงๆตามสัญญาก็น่าจะหมดตอน 28 แต่ว่าเรารอไม่ได้ เพราะว่าเราก็จะไม่สามารถที่
อืม
อือฮึ
จะประกวดนางงามได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจเคลียร์กับทนายว่าโอเครายละเอียดมันเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเรายืนยันได้ว่าตั้งแต่เราอยู่ที่ค่ายมาเราไม่มีงานร้องเพลงเลย
อืม
ไม่มีเลยสักงานที่เป็นรายรับเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลง แล้วก็การทำเพลงเนี่ยมีการทำเพลงอยู่จริง
เราอยู่
แต่ว่ามันไม่ได้มีการเป็นอัลบั้ม
อืม
ไม่ได้ทำตามในเงื่อนไขสัญญา
ทำลงยูทูบทั่วไป
แสดงว่าเขาก็ไม่
ทำลง YouTube ทั่วไป ประมาณ 3-4 เพลงประมาณนั้น
เรามีผลงานอะไรที่เด่นๆไหมอยู่ในค่ายนั้นนะ ไม่มีเลย
ก็ไม่มี
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าพอเราได้มงกุฎเรามีกระแสอะเขาถึง
สนใจอยากจะแบบ
สนใจที่จะอยากได้อยากฟ้องร้องเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงความมีสิทธิ์ในตัว เราอะไรอย่างเงี้ย
แสดง ความเป็นเจ้าของในตัวเรา
อืม
หนูไม่รู้เลยว่าตอนช่วงที่หนูลำบากอะตอนหนูออกมาเขาไม่เคยตามหนูเลยเขาไม่เคยวันที่หนูออกมา
อืม
อยู่กับตัวเองเลี้ยงตัวเองทำงานแบบลำบากมากกว่าที่เราจะแบบตัดสินใจไปประกวดรายการนู้นรายการนี้อะ เราไม่เคยได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยไม่มีการติดต่อหรือแสดงความเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าวันที่พอเราเริ่มจะเติบโตได้ด้วยตัวเองหนูต้องบอกว่าทุกวันนี้หนู มีทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเองจริงๆตัดสินใจกล้าที่จะเผชิญกับอนาคตข้างหน้าด้วยขาของเราเองแต่ว่าวันนี้โอเคพอหลังจากมงปุ๊บแล้วเขาก็แสดงตัวปุ๊บหนูไม่รู้ว่าเจตนาของเขาคืออะไร
คิดว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ไหมอะคะคิดว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ไหม
ถ้าเขาบอกว่าเขา ถ้าเขา อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขา ยังไม่ได้มีการติดต่อหรือคุยกันอะไรทั้งสิ้นค่ะ
เคยมีในสัญญาไหมว่าถ้าเราผิดสัญญาจะต้องเสียเท่าไรอะไรยังไงแบบนี้มีไหม
หนูคิดว่าอาจจะมี
เออ
แต่ว่า เราทำสัญญายกเลิกไปแล้ว ตอนที่เราส่งสัญญาไปส่งขอยกเลิกสัญญาไปเนี่ย อายุความมันคือ 30 วัน แต่ถ้าไม่ได้ตอบกลับถือเป็นโมฆะเท่าที่หนูคุยกับทนายนะคะ
แปลว่า แปลว่า 30วันนั้นเขาไม่ได้คัดค้านตัวหนังสือเรา
ใช่เขาไม่ได้คัดค้านอะไร เพราะว่ามันผ่านมา 6 เดือนแล้ว
อืม
คิดว่าเขารอจังหวะไหมที่จะแบบเล่นงานเราในวันที่เราแบบมีชื่อ
ใช่
ประสบความสำเร็จ
เสียงประสบมงลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นต้องอยู่ที่เขาแล้วล่ะ คือถ้าเขาออกมาพูดใช่ไหมคะว่าเขาแบบรักเราเหมือนคนในครอบครัว ถ้าเขาคิดอย่างนั้นจริง ๆ เขาจะไม่ทำแบบนี้
อือฮึ
อืม
ตัวสัญญาค่ะมันต้องมีคู่สัญญาใช่ไหมของเรายังเก็บไว้ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่เคยได้ตั้งแต่เซ็นสัญญา เราไม่เคยได้ แล้วเราเคยทวงถามตั้งแต่ตอนที่เราเคลียร์ประเด็นเรื่องตอนที่ประกวด The Voice ไปแล้ว เราก็ยังไม่ได้
ใช่ไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ เขาก็บอกเขาจะให้แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ ณ ตอนที่เซ็นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยได้สำเนาคู่สัญญา
แต่เราก็ไม่ใช่เป็นเด็กเนรคุณใช่ไหมตาม
ถ้าหนูเนรคุณอะหนูออกมาพูดตั้งนานแล้ว
อ๋อโอเค
หนูเลือกที่จะเงียบอะ
อือฮึ
เพราะหนูรู้ว่าบุญคุณเขาก็มีแล้วเราไม่อยาก
อ
ทำร้าย เราไม่อืยากพูดอะไรที่มันไม่ดีออกไป
ม อือฮึ